เฮ้ยโอ้โหเจอสักไว <laughs> เกือบไปนี่ไม่ทันเกือบอัดไม่ทัน มา คุณพระสุ ไป เฮ้ยเฮ้ยพิสดารเมื่อกี้มีช็อกนิดหน่อย ยันแม่งเลย โอเคสวย อ่ะไม่มีปัญหา ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะ น่าจะปลอดภัย มาโยงขวาได้กันรอบนี้ มาทำไมวะมีตกใจนิดหน่อย ผมมีตกใจนิดหน่อยพี่เอาม้ามาทำไมวะผมตกใจนิดหน่อย มาผมขอเกลี่ยมไปใกล้ๆพี่หน่อย นั่นแน่เอางี้เลยนะพี่นะ พี่เอางี้เลยนะ พี่ต้องเลือกแล้วพี่จะซ้ายขวาหรือพี่จะแทงมาตรงกลางพี่ว่ามาผมพร้อมรับพี่ทุกท่วงท่า โอ้โห ขอม้ากินได้ไหมพี่ผมขอม้ากินได้ไหมม้าผมมันหิวอะม้าผมมันหิวมากเลยตอนนี้ผมขอม้ากินเนี่ยนะโอ้โหพี่ไล่มา ผมยุกไปสักทีหนึ่งดีไหมอ่ะหยอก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 ผมกลับกันผมไม่ค่อยอยากสู้พี่พี่อันตรายมากโอ้โหพี่จะแทงไม่ตัวแล้วเหรอ ผมขอโคนผูกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมรอให้พี่ พี่ต้องการอะไรวะเนี่ย พี่ต้องการอะไรจากผมวะเนี่ย พี่เปิดมาไปไหนได้บ้างเนี่ย ไม่เป็นไร มันอะไรกันเนี่ยหมากอะไรวะเนี่ยหมากอะไรของพี่เนี่ย โอเคกินหนึ่ง แล้วเดี๋ยวโยกม้าหนี โยกไปไหนดีวะ โยกไปยุกสักหนึ่งทีก่อนได้ไหม ยุก คาดบี้ <laughs> พี่จะกินผมเปล่า พี่จะกินผมไหมผมถามแค่นี้พี่จะกินผมหรือเปล่า เอาไงพี่เอาไงเอาไง ไม่กินเว้ย ตรงนี้มันพอจะมีที่เล่นได้นะแทงขึ้นไปแทงสวนเข้าไป ม้าผมจะกลับทางไหนวะเนี่ย ผูกคนไว้หนึ่งตัวไอ้ผูกม้าไว้หนึ่งตัวผมจะเอาม้าไปจับเม็ดพี่นะ มาผมขอคุมเชิงมาหน่อยนะพี่แรงเหลือเกินในตรงกลางกระดานเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผม ไม่ค่อยอยากเล่นกับพี่เลย พี่จะซ้อนเรือซะด้วย จิตใจพี่นี่มันโหดร้ายจริงๆเว้ย จิตใจพี่นี่มันจังโหดร้ายจริงๆ ผมกินก่อนเลย มันต้องม้าพี่มันต้องไปสักตัวหนึ่งอะไม่งั้นมันไม่ไหวจริง ม้าพี่มันเกะกะเกินผมนี่รับบทได้ โอ้โห ผมขอกระแสะกระแสะเข้าไปหน่อยได้ไหมพี่ยุกมาไม่ได้พี่ยุกโน้นใช่ไหม ยุกกินโคนนี่โอ้โห ลองดูหลบผมหลบโอ้โห อะไรวะน่ะ ยุก เอาไงพี่ พี่จะยุกผมไหม พี่จะยุกผมไหม นั่น โอ้โหอะไรวะน่ะ มันยังไงกันวะน่ะ มามันต้องพังกันเป็นลำหนึ่งนะ วันนี้เลือดต้องเจิกนองเต็มท้องน้ำ พี่ไม่ยอมกินก่อนซะด้วย พี่ไม่ยอมกินก่อนซะด้วย ผมขอสลับตำแหน่งหน่อยได้ไหมผมขอสลับตำแหน่งหน่อยไม่ไหวผมไม่ไหว ไม่ไหวผมต้องสลับตำแหน่งนะไม่ไหว โอ้โห พี่นี่ไม่ให้โอกาสผมเลยนะเนี่ย ผมขอวนใหม่นะผมขอวนใหม่ถ้าผมได้วนใหม่นะพี่โดนผมแน่ผมบอกเลย ตอนนี้มันเป๋ไปหน่อยตอนนี้มันตุบปะตุบเป๋ โอ้โห ขึ้นกดเรือก่อนสิ ไอ้ โอ้โห อ่ะต่อมาไปหนึ่งที ทางไม่ค่อยสะดวก บอกตรงๆว่าทางไม่ค่อยสะดวก ถ้าเขากินม้าเราจะได้ผูกเบี้ยได้อย่างน้อยก็ตวนก็ยังดีวะ แต่ถ้าเขาไม่กินม้าเนี่ย เรากินยุค เขาวิชิต เขาไม่กินวะ นี่เหี้ย มันต้องไปสักตัวหนึ่งนะโอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ ไม่ไหวไม่ไหวจริง อ่ะผมให้เบี้ยผมมาแล้วผมยอมให้เบี้ยผมแล้วพี่ เบี้ยผมได้เลย ไม่เอ้ย ผมว่าผมให้ตัวเดียวพอสองตัวเยอะเกินไปหน่อยเจ็บไปหน่อยวะพี่สองตัวมันเยอะไปหน่อย สองตัวมันจะเยอะไปหน่อยนะมันเยอะเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย ยุก ยุก
You.
เอาไงพี่ โอ้โห เรือพี่จะไปทางไหนว่ามา สวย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 กินคลีน โอ้ยโอ้โหโดนกดปะเนี่ย โอ้โห โอ้เรือผมมันต้องออกไปตามลำแม่น้ำบ้างแล้วไม่ไหวจริง วันนี้คลองไม่ค่อยมีเลือดเลย โอ้โห ผมล็อกเรือพี่ได้ไหม ผมขอล็อกเรือพี่ได้ไหม ผมขอล็อกเรือพี่ได้ไหม
You.
โอ้โห ตื่นเต้นเร้าใจ ตื่นเต้นเร้าใจ อะไรวะเนี่ย หมากเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย พี่ไม่ให้ผมมีที่ยืนในสังคมบนโลกใบนี้ <laughs> พี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ตายแล้ว แม่เมื่อ มันกินเรากิน กลับมากัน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 โอ้โหไหนวะเนี่ย โอ้โหมาทำไมวะ มันมีตาไหนค่าไหมนี่ โอ้โห ตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ยเลย โอเค อ่ะ ทำไง นะพี่จะไปไหนเนี่ย โอ้ผมปวดไปแล้วพี่เอ้ย เอ้ย ผมไม่มีที่จะเดินแล้วพี่บีบผมแบบ เหมือนพี่ขูดเลือดจากปูอะผมไม่มีเลือดให้พี่ได้รีดแล้วผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมหนีสุดใจขาดดิ้นเลยพี่เอ้ย โอ้โห ยุบ
ยุ
ผมกินหมาพี่ได้ไหม มันพอมันพอจะมีหวังไหม พอจะมีหวังไหมพี่ พอจะมีหวังไหมพี่บอกผมหน่อยดิพอจะมีหวังไหม แผนผมมันพอจะมีหวังไหม แผนผมมันพอจะมีหวังไหมพี่ มันพอจะมีหวังไหมพี่ หรือพี่จะ ตื่นเต้นเร้าใจ พี่จะหลบเรือไหมพี่เอาเรือหลบ
ยุบ
มาให้มันได้อย่างงี้สิพี่ ยุก
ยุบ
มันอะไรกันเนี่ย ยุก
ยุบ
ยุก
ยุบจัน
Yes พี่โดนผมมันไงเล่า เหนื่อย ไปแล้วฮะ เฮ้ยเปิดกล่องกันแล้วกัน